ทศพิธราชธรรม หลักธรรม10ประการของพระราชา ที่ปวงประชาน้อมนำมาปฏิบัติได้ ธรรมข้อที่10ความยุติธรรม ความยุติธรรมคือหนักแน่นถือความถูกต้องเป็นหลัก ไม่หวั่นไหวด้วยคำพูด อารมณ์ หรือลาภสักการะใดๆ ทั้งเรื่องระเบียบการปกครอง และขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงศึกษาสภาพแวดล้อม ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณี และความต้องการที่แท้จริงของประชาชนอย่างถี่ถ้วนเสมอ ทำให้แผนการพัฒนาของพระองค์เกิดขึ้นด้วยความเข้าใจ และเหมาะสมกับความจำเป็นของท้องถิ่นนั้นๆ ซึ่งหากประชาชนชาวไทยสามารถดำเนินตามหลักธรรมนี้ได้ ก็จะเป็นการพัฒนาไปสู่สังคมที่ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ทุกหยาดเหงื่อเพื่อประโยชน์สุขปวงประชา ขอเชิญชวนชาวไทยร่วมถวายความจงรักภักดี ด้วยการประพฤติตามทศพิธราชธรรม หลักธรรม10ประการของพระราชา ที่ปวงประชาน้อมนำมาปฏิบัติได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า กลุ่มบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน